เน้นเท่ไม่เน้นคิว <laughs> ฮัลโหลเพื่อนสวัสดี เขาจะมาช่วยเพื่อนไหมนะ สวัสดีครับวันนี้โบมีร้านเติม UC มาแนะนำเติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% ร้าน RICHMAN SHOP เติมง่ายๆนำเลข ID และชื่อตัวละครนี้ไปที่ LINE @RICHMAN SHOP อย่าลืมแอดด้วยนะเดี๋ยวหาร้านไม่เจอหรือเติมผ่าน Facebook Page RICHMAN SHOP มีหลายราคาให้เลือกคุ้มถูกปลอดภัยแน่นอนแล้วก็ยังมีโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าใหม่ด้วยนะทำไมกูต้องทำเสียงอย่างนี้วะไอ้เหี้ย สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Dolla Duck นะครับวันนี้ก็จะมาเล่น One Man Squad อีกเหมือนเดิมนี่แหละก็วันนี้ผมขอเล่าเรื่องก่อนละกันนะครับตอนเช้าคือมันเป็นวันหยุดใช่ป่ะวันนี้วันที่18ใช่ป่ะทุกคนซึ่งมันเป็นวันหยุดแหละซึ่งผมก็ตื่นมาผมก็ไปอาบน้ำแต่งตัวทำงานปกติแล้วผมก็ไปที่ทำงานใช่ไหมแล้วผมก็ไปเอะใจนะทำไมมันไม่มีคนเลยวะแบบคนลดน้อยมากผมก็คิดว่าเขาไปงานนู่นงานนี่กันผมไปที่ห้องใช่ป่ะก็พี่ผมก็นั่งปกติแหละผมก็ถามพี่เขาว่า ทำไมไม่ค่อยมีใครเลยวันนี้เขาไปไหนกันแล้วพี่ก็บอกผมว่าวันนี้มันวันหยุดน้อง <laughs> เอาเหรอผมก็แบบงงไปแบบว่าสตันไปประมาณ5วิ อ้าวเหรอ วันหยุดเหรอ
ฮัลโหล
เฮ้ย
ฮัลโหล
โล โล
เป็นนกเขาเหรอเพื่อน
อยากจะเป็นนกเอี้ยงฮะ อยากเป็นบิ๊กตู่ครับ
เดี๋ยวลงบ้านคนรวยก่อนนะผมลงโซนซ้ายนะช่วงนี้ผมลงโซนซ้ายแล้วเพราะว่าตรงนี้มันฟาร์มมีของอะฟาร์มกันแล้วมันไปงัดเอาของกับเขาอะ โอเคโอเคมีคนมาหาเราแน่เขาเห็นผมคนหนึ่งละ มา รอก่อน ยิงฟรีนี่ผมโคตรชอบเลย ซ้ำก่อน เดี๋ยวโอ้โหแม็กมันน้อยมาก โอ้ย รอดได้ไงวะเนี่ยโอ้โห ยิงกดไปไม่ดูลูกปืนเลย <laughs> เวลายิงกดใครก็แนะนำดูปืนที่ใช้ด้วยนะผมว่าเป็นปืนอะไร เดี๋ยวนะทุกคนมัน reload แล้วก็ยิงได้ด้วยเหรอ ดูดิเดี๋ยวผมเนี่ย อ๋อคือ reload ปุ๊บเรายังไม่เปลี่ยนแม็กเรายิงต่อได้โอเค อย่างนี้ผมมาหาคนในแซนนะไม่ค่อยเจอคนละ ไม่รู้ไปไหนอ้าวนี่ไง ยิงอะไรกันน่ะ เดี๋ยวผมไปตึกเหลืองก่อนนะครับหาที่เล่นก่อน จอดรถเท่เกินโอ้โห หน้าแตกนะเนี่ย หมดอีกแล้วโอ้โหเสียงอย่างนี้ คือถ้าเสียงตอกแตกตอกแตกนี่คือรู้เลย ข้างหลังแล้วโอ้โห บอทอีกแล้ว บอทมันชอบมาตอนที่แบบเรากำลังยิงกับที่อื่นไงผมไม่ชอบเลยนะเอาตรงๆอันนี้ผมเห็นข้างบนตัวนะเดี๋ยวผมไปชาร์จเขาเลยก็แล้วกัน การชาร์จข้างบนนี่คือไม่ต้องแบบไปจอดชิดอะไรเขานะคือแบบเราจะเล่นแบบลอยไปเลยนะแบบเอาช็อตเท่ๆไว้ก่อน เน้นเท่ไม่เน้นคิว <laughs> ฮัลโหลเพื่อนสวัสดี มันคงงงนะไอ้เหี้ยนี่มาจากไหนวะ อะไรวะเนี่ย นี่มันตลกคาเฟ่เหรอเนี่ย โอ้โหน่าจะครึ่งหลอดนะทุกคน เกือบตายแหละ โอเคน็อกหนึ่ง เฮ้ยเสียงอะไรวะ คนเหรอ โอ้โห จะทำเนตใส่ผมเลย เดี๋ยวนี้เสียงมันได้ยินไกลขึ้นไหมแต่ผมใช้เสียงแบบ แบบปกตินะ ไม่ได้ใช้แบบสูงนะทุกคนเพราะว่าผมว่ามันไม่ค่อยดี บอทอีกแล้วตรงนี้ บอทตัวที่3แล้วมั้ง จะวัดสไนจะวัดสไนโอเค ถ้ามีหมวก3นี่ผมจะวัดหมดนะเพราะว่ายังไงเราก็โดนยิงก็ไม่ตายอยู่ละเพราะว่าเราหมวก3ไงยกเว้นว่ามันจะมีเอดับนะถึงผมจะยอมนะ เฮ้ยเสียงอะไรวะเดี๋ยวนะ มันมาตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย โอ้โห มาตั้งแต่ตอนไหนครับพี่เนี่ย ที่จริงถ้ามีเน็ตก็โยนเน็ตนะแต่ถ้าเกิดใครห้าวๆหน่อยก็คือชาร์จไปเลยแต่ยิงกดไว้ก่อนนะ แนะนำยิงกดไว้ก่อน เกือบตายว่ะคนนี้เล่นเป็นมากนะเพราะว่าเขาซิกแซกอะคือถ้าเป็นคนปกติอะเขาจะแบบว่าเอียงแล้วก็ยิงค้างเลยใช่ไหมเดี๋ยวใจเย็น ใจเย็นใจเย็นโอ้โหไม่ให้พักเลยนะ เดี๋ยวเราเขาน่าจะยังไม่ขึ้นมานะครับน่าจะจอดแบบว่าจอดเช็คเฉยๆมั้ง เงียบฮะ น่าจะอยู่หลังหินมั้งดูจากเสียงรถแล้วนะ น่าจะใช่แล้วแหละเขาไม่เดินขึ้นมาเลย นั่นไง โอเคตัวหนึ่งโอ้โหไม่ทันไปอีกตัวหนึ่ง โยนเนตไปก่อนนะสัก 2-3 วินะ ระยะนี้ โอ้โหมันเด้งลงมาทุกคน น็อก2ก็คือชาร์จไปเลย เขาน่าจะชิดแล้วแน่เลยนั่งไว้ก่อนนะตอนยิงใกล้ๆอ่ะตอนที่เราโดดลงมานะเพราะว่าเหมือนตอนเราโดดลงมาแล้วมันจะแบบว่าเบ้ามันจะไม่ตรงอ่ะ โอเคหมดตี้ ไม่ค่อยมีอะไรเลย อ้าว ใจเย็นโอ้โหนี่ก็จะยิงกับวินอย่างเดียวเลยพวกนี้เนี่ย ช่วงนี้ยิงสไนไม่ค่อยโดนเลยทุกคนผมว่าจะปรับความเร็วใหม่แล้วเนี่ยผมไปปรับแล้วปรับอีกอะ ถ้าเอ <laughs> แตก โอเค นี่ผมเห็น airdrop ข้างหน้านะไม่ใช่ airdrop ดิ flare มันยิงกัน ไกลๆเลยวะ เดี๋ยวหาที่ยิงก่อนนอนยิงเลยนะถ้าเกิดไกลๆอย่างนี้ถ้าเห็นชัดเจนนะ แนะนำนอนยิงเลยยิงเผื่อไว้สักนิดนึงอะ คือถ้าไกลๆแนะนำให้ยิงกดชุดหนึ่งเลย แล้วก็น็อกหนึ่งก็คือชาร์จไปเลยแนะนำนะอันนี้ ถ้าเกิดใครเล่นแบบบ้าๆบอๆไปผมก็ให้แบบว่าขับรถ บินบินไปเลยนะผมจะชอบขับรถบินไปอย่างนี้นะคือจากที่มันจะถึงเร็วกลายเป็นมันถึงช้ากว่าเดิม <laughs> ข้างหน้าตัวหนึ่ง โอเคแนะนำให้เล็งหัวไว้นะ เพราะว่าเกมนี้มันไม่ใช่เหมือนคอมอ่ะคือถ้าเราเอาเป้าทาบหัวยังไงก็โดนหัว มีเอดับด้วยฮะ เอดับอยู่ไหนเอ่ย มี2ตัวเองเหรอ เพื่อนมันไปไหนเนี่ย เดี๋ยวขอเล่นเอดับก็แล้วกันนะ น่าจะอยู่ศพล่าง นี่ผมหาคนไม่เจอแล้วทุกคน คือตั้ง20เกือบ30เหลือ18ละขับมาทั้งเกมละ เดี๋ยวลองไปดูข้างบนแล้วกันเดี๋ยวเสียงรถโอ้โห เลี้ยวเกือบไม่ทัน เดี๋ยวผมจอดตรงไหนดีวะ เดี๋ยวผมแป๊บนึงนะ ผมขับดูบั๊กก่อนว่าคนมันอยู่ตรงไหนนะ คือถ้าเกิดนี่ไงเจอละ เห็นปะมันจะอยู่แบบว่าบั๊กนิดนึงอ่ะนั่นๆ มันจะอยู่ข้างบน คือเหมือนถ้าเรา เขาอยู่เขาเนี่ยผมแนะนำให้ขับแบบว่าไกลๆก่อนนะดูบั๊กก่อนว่าเขาอยู่ไหนที่จริงมันก็ผิดกฎแหละนะแต่ว่าเกมมันบั๊กแบบนี้คือมันก็ไม่รู้จะทำไงนะ นิ่มๆอะไรอย่างงี้ไปชาร์จเลย เหมือนเดิมนะผมเราเน้นเท่ไม่เน้นคิว <laughs> เน้นเท่ไม่เน้นรอบเดี๋ยวโอ้โหแล้วมาจากไหนอีกติ้งเนี่ย ใจเย็นโอ้โห อย่าเพิ่งขับรถมาอย่างนี้สิใจคอไม่ดีเลย ปาไฟไปก่อนนะแนะนำ เขาน่าชุบมันเสร็จแล้วล่ะ หรือเปล่าวะ ยังวะ โอเคอีกตี้หนึ่ง น่าจะเป็นตี้ใหม่แหละ หรือเปล่า โอ้ยเดี๋ยวเขาโยนเน็ตมาวะ เดี๋ยวเราไปเล่นข้างหลังก่อนนะเราไม่ เล่นมุมที่เขาโยนเน็ตได้นะ <coughs> โอเคเราวิ่งออกขวาเลยนะน่าจะฟรีอยู่ถ้าวิ่งออกขวา โอเคแล้วก็น็อกปุ๊บเราก็วิ่งออกขวายาวเลย อ้อมเขาเลย เดี๋ยวเราลงมาข้างล่างก็กันเดี๋ยวเขาเห็นหัวเราเดี๋ยว โอเค น่าจะฟรีอยู่นะ2ตัว โอเค2ตัวเองเหรอตรงนี้ ไปดีกว่านะทุกคน22คิวแล้วเหรอโอ้โหเยอะเหมือนกันเนี่ย เดี๋ยวผมไปเล่นข้างบนก่อนนะครับเราต้องเล่นที่สูงไว้ก่อนนะถ้าเราเหลือคนเดียวเนี่ย ผมไม่ค่อยอยากให้เล่นบ้านเท่าไหร่นะเพราะว่ามันเป็นมุมมันคือถ้าโดนชาร์จก็คือจบเลยถ้าเป็นเขาเราพอจะยิงก่อนนี่มันจะขึ้นมาชาร์จได้หน่อยแล้วก็หนีได้ เล่นตรงนี้แล้วกันนะเสียวหลังเหมือนกันนะเนี่ยข้างหลังมันเป็นเนินสูงอะ อ้าวนั่นไงโอ้โหพูดปุ๊บมาปั๊บเลย มันไม่เห็นผมทีใช่ปะ โอเค ผมมาหน่อย โอเคชาร์จเลยนะ ขับรถไปทางขวานะถ้าเกิดเขาล้มสองอะ ถ้าขับซ้ายน่าจะเสียเปรียบอะทุกคน งงอยู่ ผมมาชาร์จแล้วเพื่อน โอเคนะครับ น่าจะเหลืออีกตัวหนึ่งอะเราจะอ้อมขวาไปนะเราจะไม่วิ่งตรงๆไปนะ อ้อมเนินไป อยู่ไหนเนาะ โอเคหมด9ตัวแล้วป่ะ เดี๋ยวไปที่เดิมแล้วกันนะครับ อ้าวรถทองด้วยว่ะ คนไทยด้วยฮะ โยนเน็ตไปเลยนะไม่น่าถึงป่ะ มันไกลมากนะแต่ถ้าโดดปลาน่าจะถึงอยู่ทุกคน โอ้โหถ้าเกิดหน่วงสัก10วิน่าจะได้อยู่นะแต่มันแค่7วิระเบิด รอเลยนะเราฟรีแล้ว จะวัดว่ะจะวัดจะวัดจะวัด เอ้ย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  โอ้โหวิ่งซิกแซกเลยว่ะแต่เต็มซิกแซกนี่ผมโคตรเกลียดเลย เขาจะมาช่วยเพื่อนนะเนี่ยกดไปก่อน เวลายิงไกลๆผมแนะนำให้กะสักนิดนึงนะก่อนที่แบบเขาจะวิ่งอะ ไม่ต้องแบบว่าเล็งทาบตัวแล้วก็ยิงเลยอะ อารมณ์แบบว่า เขายิงปุ๊บใช่ป่ะแล้วเราจะทาบเป้าก่อนเขาอะเหมือนรอให้ลูกมันดีเลย์ไปโดนนะ เดี๋ยวลองดูไอ้ตัวนี้ก็แล้วกันนะเขาน่าจะวิ่งแหละ เดี๋ยวดูนะเนี่ย เราจะแบบว่า กะไปก่อนสักนิดนึงอะไม่ต้องแบบว่าทาบเป้าตรงเลยนะถ้าเราทาบเป้าตรงอะยังไงมันก็ไม่โดนนะทุกคน เพราะว่าลูกมันเหมือนมันย้อยด้วย คือเราต้องรอลูกย้อยด้วยนะ โอ้โห หลบทันพอดีเลยตรงนั้นเป็นหินนะ ลืมตัดรถเลยว่ะผมน่าจะตัดรถก่อนนะ ลืมคิดเลย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่ายิงรถอย่ายิงรถเอารถแอบก่อน ไม่มีคนวิ่งว่ะ ผมไม่โดนหัว อีกนัดนึง ไม่โดนว่ะใช้ M4 แล้ว ผมไม่กล้ายืนนิ่งๆนะกลัวแตก เดี๋ยวผมต้องเอาตัวขวาก่อนลูกผมจะหมดแล้วเหลือ 40/4 อ่ะยิงยังไงวะเดี๋ยวเราจะเล่นซ้ายเลยนะครับไอ้ซ้ายบนเนี่ย น่าจะยิงเขาได้อยู่ โอเค โอเคเดี๋ยวผมไปเอาของกันนะ โอ้โห32 นัดทับ0ผมจะยิงใครตายไหมเนี่ย <laughs> วงนี้วงแรงเลยนะต้องรีบเก็บรีบไปอ่ะ โอ้โหเขาฟูมากเลยนะเอาตรงๆเดี๋ยวผมไปก่อนนะ ไปแล้วโอ้โหวงแรงมาก เดี๋ยวไปเล่นตรงหินก่อนนะครับหาที่แอบก่อนปั๊มยาให้เสร็จก่อน3ตัวหัวทุกคนเฮ้ยผมได้30เฮ้ยผมได้29คิวแล้วเหรอ ด้านขวาตัวนึงนะ ผมไม่โดนหัวอีกละ ยิงไม่ค่อยโดนเลย ช่วงนี้ ยิงไม่โดนจริงๆนะทุกคนเอาแบบตรงๆเลยช่วงนี้ยิงใครไม่ค่อยโดนเลยเดี๋ยวผมชาร์จเขาด้านขวาเลย ความตายมาเยือนเจ้าแล้ว เซนดีไปหน่อยยิงมั่ว <laughs> ยิงไปเรื่อยยิงก้อนหินซะละ เราต้องนอนก่อนนะใจเย็น เมื่อกี้มันมีคนปาระเบิดใส่ผมอยู่ในข้างในนี้ปะ อ้าวไม่มีเหรอ เดี๋ยวผมโยนเนตไปในรูแล้วกัน เอ้ยเดี๋ยวโอ้โหมันจากไหนเนี่ย โอ้ยใจเย็นโอ้โห มันแอบตั้งนานแล้วเนี่ย โอเค ตัวสุดท้ายขอเป็นเอดับได้ปะ เอดับแบบเท่ๆอะ เพื่อนมา เพื่อนผมอยู่ขวา โอเคหมดที่ โอ้โห32ตัวเลยเหรอ ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ 1-4 นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับส่วนนี้ผมไปก่อนนะครับ say goodbye ผมทุกคน